Marked a location.
โหสี่วิว่ะ
ปาเข้าไปเลยหลัง
ถ้าน็อกมาเรียบร้อยเลยเราอะ
หมดใช่ไหม
อืมเพื่อนยิงตายเลยมั้ง เหลือสี่ตัว จะมาตายตัวนี้แน่เลยว่ะเราอะ
ไม่มีเสาให้ดึงแล้ว จัดไป เข้าวงเข้าวงข้างบนต้นไม้อ่ะระวังหินชา
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเรียบร้อยแล้ว
ต้นไม้
ขี้อ่ะ
พี่ต้องยิงใหญ่เข้าปั๊มน้ำมัน
ปั๊มยาใหญ่สิเออ
โอ้แม่งอะไรวะ แม่งเรายิงใหญ่มาตกมาใส่เป๊ะเลย
สวยน้อง แม่งดักกูอีก
คิดอ่ะ
เอา
อ้าวคนละตี้ สวยเอาอยู่ ยาน้ำให้เต็ม
no อ้าวหนีถือระเบิดอยู่ก็ไม่ทันแล้ว
ง้างนาน